สวัสดีเจ้า ปิ๊กมาปะกันแหม่แล้วกับพิมพ์ในรายการจับตาหุ้นนะเจ้า วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องที่หลายคนอยากฮู้ขนาด ว่าสัปดาห์นี้ราคาทองคำจะไปตังใดกันแน่ บอกเลยว่ามีเรื่องตื่นเต้นฮู้ลุ้นกันทั้งอาทิตย์เลยเจ้า คือคือเปิดปีใหม่มาเนี่ย ราคาทองคำก็เหมือนจะไปต่อ จะกอบ่ไป จะหยุดก็บ่หยุด อันแน่ ยึกยึกยักยักอยู่แถวเนี่ยทำเอานักลงทุนหลายคนเกาหัวแกรกๆเลย ว่าจะเอาจะใดดี จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ วันนี้เฮามีคำตอบมาฝากกันเจ้า และนี่คือ ห้า หัวข้อหลักๆ ที่เราจะมาอู้กับวันนี้เจ้า ตั้งแต่สาเหตุที่ราคายังนิ่งๆ ตัวเลขสำคัญที่ต้องจับตา ไปจนถึงกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนทองคำในบ้านเฮาเลย รับรองว่าพอจบแล้วจะเข้าใจสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้นแน่นอนเจ้า เอาละเจ้ามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ทำไมทองถึงยังไปไหนบ่ได้สักเตื้อ ก็คือช่วงเปิดปีใหม่มาเนี่ย ทองพยายามจะยืนเหนือราคา สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์คือได้ แต่สุดท้ายก็สู้บ่ไหว ร่วงลงมา แล้วก็มานิ่ง ๆ เหมือนกำลังรออะไรบางอย่างอยู่เจ้า ที่จริงแล้วการที่ราคาทองร่วงลงมาแห้งๆเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยบ่ได้มาจากข่าวร้ายเลยนะเต้า แต่มาจากเหตุการณ์ทางเทคนิคที่เรียกว่า margin call อุ้ยง่ายๆ ก็คือตลาดซื้อขายล่วงหน้าที่ใหญ่ที่สุดหรือ ซี เอ็ม อี เปิ้นเรียกเก็บเงินประกันเพิ่มจากนักลงทุนในช่วงที่คนซื้อขายน้อยๆ พอดีเลย อธิบายง่ายๆ นะเจ้า margin call ก็เหมือนกับว่าเฮากู้เงินเปิ้นมาซื้อของ แล้วอยู่ๆ เจ้าหนี้ก็มาบอกว่า ขอเงินมัดจำเพิ่มหน่อย ถ้าเฮาหาเงินมาเติมบ่ตัน ก็ต้องจำใจขายของชิ้นนั้นทิ้งไปในราคาที่อาจจะบ่ดี นี่แหละเจ้า คือเหตุผลที่ราคาทองถูกเทขายลงมาอย่างรวดเร็ว เอาละเจ้า พอจะเข้าใจอดีตแล้วเฮาก็มาดูอนาคตที่กำลังจะมาถึงกันดีกว่า สัปดาห์นี้เหมือนเป็นด่านทดสอบของราคาทองเลย เพราะมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญเจาะคิวรอประกาศเพียบเลยเจ้า นี่แหละเจ้า ตารางนัดสำคัญของสัปดาห์นี้ ตั้งแต่วันจันทร์มีตัวเลขภาคการผลิต วันพุธมีภาคบริการ ไปจนถึงวันพฤหัส แต่ตัวที่ทุกคนรอคอยจับตาดูมากที่สุด อยู่ในวันศุกร์เจ้า และนี่ก็คือบอสใหญ่ประจำสัปดาห์ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือที่เรียกสั้นๆว่า Non-Farm Payrolls หรือ เอ็น เอฟ พี นั่นเอง เจ้าตัวเลขนี้แหละที่จะเป็นตัวชี้ชะตาเลยว่า ทองจะทะยานขึ้นฟ้า หรือจะมุดลงดิน นักวิเคราะห์ในตลาดคาดการณ์กันว่าตัวเลขการจ้างงานใหม่ที่จะประกาศออกมาในวันศุกร์นี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งจ้ะ ถ้าเทียบกับเดือนก่อนที่ตัวเลขอยู่ที่ หกหมื่นสี่พัน ตำแหน่ง จะเห็นว่าการคาดการณ์ครั้งนี้มันลดลง ซึ่งการที่ตัวเลขจ้างงานชะลอตัวลงเนี่ยฟังดูเหมือนข่าวร้าย แต่สำหรับทองคำแล้วมันคือข่าวดีนะเจ้า เพราะมันจะไปเพิ่มโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะลดดอกเบี้ยเร็วขึ้นนั่นเอง ตอนนี้ตลาดก็เริ่มคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยในปีนี้ แต่ถ้าดูจากตัวเลขแล้ว โอกาสที่จะลดในเดือนเมษายังอยู่ที่แค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือยังบ่ถึงครึ่งเลยเจ้า เพราะฉะนั้นตัวเลข เอ็น เอฟ พี ที่จะออกมาเลยสำคัญขนาด เพราะมันจะเป็นตัวช่วยตัดสินใจของเฟดได้เลย นอกเรื่องเศรษฐกิจแล้วยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนทองคำต้องคอยจับตาอยู่เสมอนะเจ้า นั่นก็คือเรื่องของสงครามและความขัดแย้งทั่วโลก สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังมีเรื่องร้อนๆอยู่หลายจุดทั้งรัสเซียยูเครน ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง แล้วก็สถานการณ์ระหว่างจีนกับไต้หวัน เรื่องราวเหล่านี้เป็นเหมือนแรงหนุนพื้นฐานที่ทำให้ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในสายตานักลงทุนเจ้า แต่ผู้เชี่ยวชาญเป็นมองว่า ตราบใดที่ยังบ่มีเหตุการณ์ใหญ่ ๆ หรือความขัดแย้งใหม่ๆ ที่รุนแรงไปกว่าเดิมเกิดขึ้น เรื่องสงครามเหล่านี้ก็จะเป็นแค่ปัจจัยเสริมเท่านั้นเจ้า ตัวขับเคลื่อนหลักจริง ๆ ของราคาทองคำในตอนนี้ ก็ยังคงเป็นเรื่องนโยบายดอกเบี้ยของเฟดอยู่ดี มาถึงส่วนสำคัญที่สุดที่ทุกคนรอคอย แล้วเฮาจะวางแผนลงทุนยะใดดี มาผ่อแนวรับแนวต้านสำคัญที่ต้องฮู้สำหรับราคาทองคำสปอตกันเลยเจ้า จุดแรกที่ต้องจำไว้เลยคือแนวรับสำคัญหรือพื้นของราคารอบนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์เจ้า ตราบใดที่ราคายังยืนอยู่เหนือระดับนี้ได้ ภาพรวมก็ยังดูดีอยู่ ส่วนแนวต้านสำคัญหรือเพดานที่ทองพยายามจะผ่านไปฮื้อได้ถึง สอง ครั้ง แต่ก็ยังบ้าสำเร็จอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์เจ้า ถ้าครั้งนี้สามารถทะลุผ่านไปได้ จะเป็นสัญญาณที่ดีขนาดเลย สรุปเป็นแผนง่ายๆเลยนะเจ้า ถ้าทองทะลุ สี่พันสี่ร้อย ขึ้นไปได้ เป้าหมายต่อไปก็คือแถวๆ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ แต่ถ้ายังไปไหนบ่ได้วิ่งอยู่ในกรอบ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ถึง สี่พันสี่ร้อย ก็ต้องอดใจรอตัวเลข เอ็น เอฟ พี ก่อน แต่ถ้าหลุด สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ ลงมา ก็อาจจะต้องไปเจอกันที่แนวรับถัดไปแถว สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไปเจ้า เอาละเจ้า มาถึงเรื่องใกล้ตัวของเฮากันบ้าง แล้วสถานการณ์ทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อราคาทองคำในบ้านเฮาจะใดพ่อง สำหรับนักลงทุนทองคำในไทย เฮาต้องดูถึง สาม อย่างเลยเจ้า คือ ราคาทองในตลาดโลก ค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์ และที่สำคัญก็คือ ปัจจัยการเมือง และธีมเศรษฐกิจในประเทศของเฮาเอง ซึ่งมีผลกับค่าเงินบาทโดยตรงเลย นี่คือกรอบราคาสำหรับทองคำไทยที่น่าสนใจเจ้า โซนที่น่าจะเข้าซื้อได้ก็อยู่แถวแถวหกหมื่นสี่พันหกร้อย บาท หรือถ้าลงมาอีกหน่อยก็แถว หกหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ส่วนเป้าหมายในการขายทำกำไรระยะสั้น เป้าแรกก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันหกร้อย บาท และเป้าถัดไปก็แถวแถวหกหมื่นหกพัน บาทเจ้า สรุปภาพรวมทั้งหมดในวันนี้ก็คือ ตอนนี้ตลาดทองคำกำลังอยู่ในช่วง รอดูสถานการณ์เจ้า ทุกคนต่างก็นั่งรอตัวเลขการจ้างงานในวันศุกร์นี้ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเสียงปืนที่ส่งสัญญาณให้ทองคำออกสตาร์ทวิ่งไปในทิศทางต่อไป คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันเล่นๆก็คือ ในเมื่อปัจจัยต่างๆดูเหมือนจะเอื้ออำนวยไปหมดแล้ว แล้วเมื่อไหร่กันนะที่เราจะได้เห็นราคาทองคำทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกครั้ง สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวมาอู้มาเล่าให้ฟังกันเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเฮาไว้ตัวเนอมีคำถามหรืออยากฮู้อะหยังก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวเฮาจะเอาไปหาคำตอบมาให้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีเจ้า